เรื่องย่อ Star Rail ภรรยาของฉันเป็นสุภาพสตรีผู้สูงศักดิ์แต่ฉันเป็นผู้ส่งสารแห่งความอุดมสมบูรณ์ หลังจากเดินทางไปยังโลกรถไฟสตาร์โดม เวยอี้ก็เข้าไปพัวพันกับสงครามระหว่างชาวเฟิงราวและพันธมิตรเซียนโจโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาช่วยมนุษย์จิ้งจอกบนสนามรบและต่อมาได้รับการโปรดปรานจากเทพเจ้าแห่งดวงดาวเพราะโชคดีของเขาและกลายเป็นทูตของเฟิงรา คนโบราณไม่ได้หลอกลวงฉันปรากฏว่าจริงเหรอที่สุนัขจิ้งจอกสามารถตอบแทนความเมตตาได้ เพียงเท่านี้เว่ยอี้ก็แต่งงานแล้วภรรยาของเขาเป็นสาวจิ้งจอกที่สวยงามมีผมสีขาวและดวงตาสีฟ้า หลังจากแต่งงานเขาเปิดคลินิกด้วยความสามารถของตัวเองและใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาภรรยาของเขาต้องเดินทางเพื่อธุรกิจเป็นครั้งคราวเนื่องจากงาน หลิน แต่ทำไมคนไข้ของเธอถึงมีอะไรผิดปกติล่ะ จิ๋วไม่ได้มีความปกติทางจิตเธอถูกถุงน่องไหมสีดำทำให้ตาบอด และเมื่อเธอเห็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย เธอก็พูดว่า ฉันจะฆ่าคุณ ฉันจะฆ่าคุณ ฉันชอบกินพีชพร้อมตะโกนว่า ฉันร้องไห้เพื่อคนตาย และสร้างโลกใต้ดินของคนตายขึ้นมา หลิวอิง ที่บอกว่าเธอแค่อยากมีชีวิตรอด แต่ต้องการให้แน่ใจว่าศัตรูของเธอจะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ และฮานาบิชาวเน็ตเอโดะที่กระซิบที่หูเธอว่า คุณไม่อยากให้ภรรยาของคุณรู้ว่าคุณเป็นทูตของ Order of Abundance ใช่ไหม จนวันหนึ่งเขาได้เห็นภรรยาของเขายืนอยู่ตรงหน้าเขาในชุดทหาร อะไรนะ เมียผมเป็นแม่ทัพแห่งเทียนจีจริงเหรอ เมื่อคิดถึงตัวตนของเขาเว่ยอี้ก็เหงื่อแตกพลั่กไปชั่วขณะ